สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดียามเย็นนะคะสำหรับวันนี้มาดามก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาดามจะมาแบ่งปันถึง 8 สิ่งที่ชาวฟาร์มปูจะต้องมีค่ะ 8 สิ่งนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดามมาเลยนะคะ สำหรับชาวฟาร์มปูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงปูนาบ่อดินหรือคนที่เลี้ยงบ่อซีเมนต์ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ 8 สิ่งที่ทุกท่านจะต้องมีเมื่อท่านต้องเลี้ยงปูนามีอะไรบ้าง วันนี้มาดามก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันแรกนะคะที่จำเป็นเลยสำหรับเรานะคะ ได้แก่ โปรทาดีนค่ะจากโปรทาดีนเนี่ยนะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อราต่างๆนะคะ หรือเชื้อจุลินทรีย์ด้วยนะคะ เราต้องมีโปรทาดีนตั้งแต่ก่อนที่เราจะเตรียมบ่อ และหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้อยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นสปอนเซอร์มิกซ์นะคะ สปอนเซอร์มิกซ์เหมือนยาบำรุงกำลังเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นวิตามิน และเป็นเกลือแร่ที่จะต้องใช้บำรุงปูของเราเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะอุดมไปด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม และวิตามินรวมต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะใช้ผสมอาหารให้กับน้องปูค่ะ ใช้ประมาณ 5 กรัม ต่ออาหารน้องปู 1 กิโลกรัมค่ะ อาหารน้องปูเนี่ยเราจะใช้เยอะแค่ไหนขึ้นอยู่กับจำนวนปูที่เราเลี้ยงนะคะ ถ้า1,000 ตัวขึ้นไปก็ใช้ 1 กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าน้อยลงมาก็ให้ตามลำดับนะคะ เช่นถ้า 500 ตัวก็ให้ครึ่งกิโลกรัมประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะให้อาหารน้องปูและให้น้องปูได้รับแคลเซียมแมกนีเซียมอย่างเพียงพอ และป้องกันการเสียชีวิตตอนที่เขาลอกคราบค่ะ ตัวต่อไปค่ะโปรมินอน B ค่ะ โปรมินอน B ก็เป็นวิตามินซีนะคะที่ใช้สำหรับเพิ่มพลังให้กับน้องปูเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้ 5 กรัม ต่ออาหาร 1 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูปริมาณปูของเราค่ะ ถ้าปูของเรามีน้อยเราก็ให้ตามสัดส่วนค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยค่ะวิตอีค่ะวิตอีเป็นฮอร์โมนเร่งผลิตไข่นะคะ เราจะผสมอาหารให้กับน้องปูประมาณ 5 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้อาหารตัวนี้เพียงพอ น้องปูก็จะผลิตไข่แล้วก็จะผสมพันธุ์และจะวางไข่ออกลูกให้เราได้เยอะๆนั่นเองค่ะ ตัวนี้สำคัญนะคะ เราจำเป็นต้องให้เพราะว่าเราจะเร่งการผลิตไข่ให้กับน้องปู เพื่อให้น้องปูผสมพันธุ์แล้วก็ผลิตลูกหลานให้กับเราเยอะๆนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะบาซิลัสพันค่ะ ตัวนี้ก็ใช้ผสมอาหารให้กับน้องปูเช่นเดียวกันค่ะ ผสม 3-5 กรัม ต่ออาหาร 1 กิโลกรัมค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
นิวโปไซค่ะ ซึ่งนิวโปไซเนี่ยนะคะจะช่วยปรับสภาพน้ำและช่วยฆ่าพยาธิได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น ฟาร์มแอนตี้เวิร์มค่ะ ซึ่งฟาร์มแอนตี้เวิร์มเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวยาถ่ายพยาธิสำหรับสัตว์น้ำนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าน้องปูของเราจะกินอาหารที่มีพยาธิหรือว่าจะกินพืชที่แอบจะมีพยาธิเข้าไปด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงจำเป็นมากๆเลยนะคะ เราจะให้ตามขนาดอายุของน้องปูนะคะ ก่อนให้จะละลายน้ำก่อน และอาจจะนำไปผสมอาหาร และให้เพียงเดือนละ1 ครั้งก็พอค่ะ
และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ชาวฟาร์มปูจะขาดไม่ได้เลยก็คือ กระดาษลิตมัสนะคะสำหรับตรวจสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำค่ะ เนื่องจากว่าสภาพน้ำที่ปูสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 นะคะ ซึ่งจะเป็นค่า pH ที่ระดับกลางๆค่ะ ถ้าหากว่าค่า pH ต่ำกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้นะคะ อาจจะทำให้น้องปูเสียชีวิตได้ ถ้าเราไม่มีกระดาษลิตมัสที่สำหรับตรวจสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเราก็จะใช้วิธีการประเมินด้วยการสัมผัสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ตานะคะ ใช้จมูกนะคะ ในการที่จะประเมินว่าน้ำของเราเนี่ยเสียหรือยังค่ะ และนี่ก็คือ 8 สิ่งที่ชาวฟาร์มปูต้องมีค่ะสำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ